ฉ่ำเด้ง หวาน หอม รสชาติโดยรวมมันออกแบบหวานหวานเค็มๆอ่ะซอสมันแบบว่าเคลือบตัวหมูแบบข้นๆเลยกรอบๆเลยนะ burn มาแบบได้ไฟไหม้หอมๆถ้าเกิดคนกินพวกซูชิ burn มาอย่างเงี้ยมันกลิ่นจะโทนๆนั้น อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเมนูที่แบบรสชาติเรียบง่ายแต่แบบดีขอกินข้าวหน่อยกันรสชาติมันจะแบบออกหวานเค็มจัดๆหน่อยรอกินกับข้าวดี โอ้โห มาเดี๋ยวขอลองเพิ่มไข่ออนเซ็นหน่อยดำๆนั่นสาหร่ายนะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวลองแบะชิมกับข้าว อือหือสวยอ่ะ สีมันเข้ากันมากเลย มาชิม ดี